เที่ยวดูดาวรับหน้าหนาว 2568 ถึง 2569 ชมวัตถุท้องฟ้าที่น่าตื่นตาตื่นใจ ดาวตก ดวงจันทร์ใกล้โลก จันทรุปราคาเต็มดวง และอีกมากมายของวัตถุท้องฟ้าที่น่าตื่นตาตื่นใจรอคุณที่ประเทศไทย ช่วงฤดูหนาวเป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการดูดาวและชมวัตถุท้องฟ้าต่างๆที่สวยงามและประเทศไทยก็ไม่ได้เป็นเหตุผลใดๆที่จะพลาดไป มาดูกิจกรรมดูดาวและชมวัตถุท้องฟ้าที่น่าสนใจในช่วงฤดูหนาวปีนี้กันเลย เทศกาลดูดาวรับลมหนาว เปิดตัวกิจกรรมดูดาวครั้งแรกของปีใน NARIT ที่มีธีมเป็น Halloween Starry Night ชวนให้คุณแต่งกายฮาโลวีนและมาชมดาวตกและวัตถุท้องฟ้าต่างๆผ่านกล้องโทรทัศน์หลากหลายขนาดพร้อมกับเสียงดนตรีไพเราะที่จะทำให้คุณรู้สึกสนุกสนานเต็มที่ มาลองเป็นนักดาราศาสตร์และสำรวจท้องฟ้ากันในช่วงฤดูหนาวนี้ Starry Night over เชียงใหม่ เดือน 11 ของปีนี้ชมเดือนในกลางสวนอบจ.เชียงใหม่ มาชมดวงจันทร์ใกล้โลกที่สุดในรอบปีในวันลอยกระทงพร้อมกับกิจกรรมลอยกระทงดิจิทัลในอวกาศที่อุทยานดาราศาสตร์สิรินธรที่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่ในวัตถุท้องฟ้า มาชมดวงจันทร์เต็มดวงและสัมผัสความมหัศจรรย์ของท้องฟ้ากันเลย ฝนดาวตกเจมินิด เมื่อเดือน 12 ถึงคุณจะได้ชมปรากฏการณ์ฝนดาวตกเจมินิดชมวัตถุท้องฟ้าผ่านกล้องโทรทัศน์ที่เชียงใหม่และหอดูดาวต่างๆ พร้อมกับกิจกรรมนอนณฝนดาวตกมาชมความงามของท้องฟ้าที่ไม่มีแสงจันทร์กวนและสัมผัสความมหัศจรรย์ของภาพแสงดาวตกที่สวยงาม NARIT Night at the Museum 2025 เดือน 12 ของปีนี้มาชมนิทรรศการดาราศาสตร์และท้องฟ้าจำลองรอบพิเศษยามค่ำคืน พร้อมกับกิจกรรมดูดาวและฉลองเทศกาลคริสต์มาสที่อุทยานดาราศาสตร์สิรินธรและหอดูดาวต่างๆ มาชมหมู่ดาวพร่างพราวและลมหนาวปลายปีที่สวยงามกันเลย มาลองเป็นนักดาราศาสตร์และสำรวจท้องฟ้ากันในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนี้ NARIT AstroFest 2026 เดือน 1 ของปี 2569 มาชมดาวพฤหัสบดีใกล้โลกที่สุดในรอบปี มหกรรมดาราศาสตร์สุดยิ่งใหญ่ในวันเด็กแห่งชาติชมปรากฏการณ์ดาวพฤหัสบดีใกล้โลกที่สุดในรอบปีและสัมผัสความมหัศจรรย์ของท้องฟ้ากันเลย มาชมวัตถุท้องฟ้าผ่านกล้องโทรทัศน์ที่หอดูดาวต่างๆและสัมผัสความงามของท้องฟ้ากันในช่วงค่ำคืน Starry Night over Korat เดือน 1 ของปี 2569 มาชมท้องฟ้ายามค่ำคืนกลางเมืองโคราช ชมวัตถุท้องฟ้าผ่านกล้องโทรทัศน์และสัมผัสความมหัศจรรย์ของท้องฟ้ากันเลย มาชมดาวตกและวัตถุท้องฟ้าต่างๆที่สวยงามกันในช่วงฤดูหนาวนี้ TNO Open House 2026 เดือน 2 ของปี 2569 มาชมหอดูดาวแห่งชาติบนดอยอินทนนท์สัมผัสเทคโนโลยีกล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่และทันสมัยที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ชมวัตถุห้วงอวกาศลึกและดาวเคราะห์ด้วยตาเปล่าผ่านกล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่มาชมความงามของท้องฟ้าที่สวยงามและสัมผัสความมหัศจรรย์ของวิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์กันเลย จันทรุปราคาเต็มดวงเหนือฟ้าเมืองไทย เดือน 3 ของปี 2569 ชมปรากฏการณ์จันทรุปราคาเต็มดวงที่สังเกตได้ด้วยตาเปล่าทุกภูมิภาคทั่วไทย NARIT เตรียมจัดสังเกตการณ์พร้อมกัน 5 แห่งณอุทยานดาราศาสตร์สิรินธรและหอดูดาวต่างๆ มาชมดวงจันทรุปราคาเต็มดวงและสัมผัสความงามของท้องฟ้าที่สวยงามกันเลย NARIT Public Night NARIT Public Night เปิดดูดาวทุกคืนวันเสาร์ ชมวัตถุท้องฟ้าผ่านกล้องโทรทัศน์ขนาดต่างๆ และได้รับการแนะนำการดูดาวเบื้องต้นมาชมดาวตกและวัตถุท้องฟ้าต่างๆ ที่สวยงามกันในช่วงฤดูหนาวนี้ มาสัมผัสความมหัศจรรย์ของท้องฟ้ากันเลย สถานที่ที่น่าสนใจ อุทยานดาราศาสตร์สิรินธร อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษา นครราชสีมา หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษา ขอนแก่น หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษา ฉะเชิงเทรา หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษา สงขลา มาชมวัตถุท้องฟ้าที่สวยงามและสัมผัสความมหัศจรรย์ของท้องฟ้ากันในช่วงฤดูหนาวนี้ ชมดาวตก ดวงจันทร์ใกล้โลก จันทรุปราคาเต็มดวง และอีกมากมายของวัตถุท้องฟ้าที่น่าตื่นตาตื่นใจ มาลองเป็นนักดาราศาสตร์และสำรวจท้องฟ้ากันในช่วงฤดูหนาวนี้ คุณเคยได้ชมวัตถุท้องฟ้าที่น่าตื่นตาตื่นใจมาบ้างหรือยัง